ไอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะอยู่กับผมเนี่ยเหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะไป แลกท่อ นะเออวันนี้กูไปเรียกท่อกับเพื่อนนะเว้ยเอ้ยแลก แลกท่อกับเพื่อนนะฮะ ซึ่งเพื่อนผมก็ ขับ จี พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ นะครับ ว่ารอเลย ที่ผมผมก็เคยชอบนะครั้งนั้นนะแต่แบบตอนนั้นผมไม่มีตังค์ซื้อไง ชอบมากเลยตอนนี้มันออกมาแรกๆตอนนั้นคือเราไม่มีเงินซื้อเว้ย ก็คือแบบ ชอบอะแต่ว่าไม่มีเงินซื้อเข้าใจอารมณ์มาตอนนั้นอะคืออยู่ม สี่มั้ง แล้วมันเพิ่งขึ้นมา ครับเอ้ยเพิ่งเข้าประเทศไทยเอ้ยเพิ่งผลิตดิเออ เราไม่มีเงินซื้อไงตอนนั้น ก็คือขอที่บ้านซื้อใช่ป่ะแล้วที่บ้านก็ไมาให้ซื้อเลยเพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ไง เออคือกูยังเด็กอยู่ไงเออ นี่เดี๋ยวบอกเลยว่าประมาณกลางๆเดือนเนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญจากชลบุรีแดนไกลมานะฮะ เออแขกรับเชิญจากชลบุรีแดนไกลนะฮะ ผมให้เดาดีกว่าเป็นใครนะฮะถ้าคุณได้ติดตามเขาอยู่คุณก็น่าจะรู้นะครับผม <laughs> เอ้ยเนี่ยคลิปเนี้ยฝากถึงไอ้แฟนหน่อยนะเฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเว้ยเออผมแต่รีวิวรถมันเว้ยแม่งบอกว่าเขินกล้องเว้ยก็เลยไม่ได้รีวิวเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะได้ไปบุกบ้านมันเออถ้ามันดูคลิปนี้อ่ะระวังตัวระวังตัวด้วย แต่ไปถึงบ้านแม่งปล่อยหมากัดกูอีก <laughs> นี่ท่านี้ก็จะไปทางบ้านท่านรอนะ <laughs> ไปได้เลย นี่รถ ตอนนี้อาจจะยังไม่ลั่นใช่ไหมเดี๋ยวเจอ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไม่รู้จะใส่ได้เปล่าแต่ลองดูก่อน คือว่ามีคอนเทนต์จะทำแล้วต้องหาคอนเทนต์ทำแล้วเดี๋ยวนี้แม่ง คือคอนเทนต์นี่หายากอ่ะไม่ได้ยากหรอกเหี้ยโควิดนี่แหละขอโทษที่คุณความหยาบอีกแล้วช่วงนี้มีแต่เรื่องเสียตังค์นะ เสียตังค์กับ เรื่อง เฟืองเกียร์นี่แหละมีปัญหา คือไปถามช่างแล้วช่างบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นเกียร์โยงแต่งอ่ะคุ้มกว่า กำลังหาอยู่ว่าเกียร์โยงแต่งอ่ะแม่งมีรุ่นไหนบ้างแล้วราคาแม่งก็โอ้โห เอาเรื่องอ่ะทุกคนราคานี่คือเอาเรื่องอ่ะ ยังไง เออ ราคาคือโคตรเอาเรื่องอ่ะ เกียร์โยงเกียร์โยงนึงอ่ะโอ้โหแบบ แม่งไม่ธรรมดาจริงๆ มาอารมณ์ก็จะแบบว่าไทยบ้านหน่อยๆเฮ้ยผมชอบนะไทยบ้านเนี่ย เออผมชอบอารมณ์แบบเนี้ยเหมือนเราได้แบบ มันชิลดีอ่ะ ผมชอบหมดทุกอย่างอะว่าจะเป็นในเมืองหรือว่า ขี่อะไรก็ตามชอบหมดเลยไอ้ ที วี อาร์ ร้อยสิบ โอ้ย คือชาแทนเนาะ ดูดิทุกคนดูเมฆดิโอ้โหสุดยอดเลย เมฆคือสุดยอดมากเลยฮะ เมื่อกี้นี้ไม่มีนะอย่างนี้ เมฆอย่างนี้ไม่มีนะเมื่อกี้ เพิ่งมามีตรงนี้โอ้ออกจากบ้านแล้วมาเลย โอ้คนแมงเด <laughs> โอ้ย โอ้ไปเลยทุกคน ดูทุกคน บ้านของ เสี่ยแฟร์หรือแฟร์นะฮะ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าหรอกเพราะว่า ไม่เคยเห็นหน้า ใช่เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าเออถูกแล้วแหล่งกูเนี่ย นี่ นั่นไงแฟร์นั่นไงแฟร์ เห็นไหมเห็นไหม มันมันยืนอยู่นั่นน่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงกูได้ว่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ได้ยินเสียงกูได้ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ยินเสียงกูเฉยเลย ไม่ได้ยินเสียงได้ไงเนี่ยชอบมันเงียบเกินไปวะเนี่ย ชอบมันเงียบใช่ไหมเนี่ย นี่ถึงนะฮะ เออเออเออ เออหลุมโคตรเยอะเลยเว้ย มองอะไรครับไม่เคยเห็นคนเท่หรอ <laughs> เฮ้ยฝนจะตกนะเว้ย ฝนจะตกนะเว้ย เอ้ยถึงแล้วทุกคนเราต้องจอดรถตรงนี้ดีกว่า เอ้ย โอเค
นี่ฮะ นี่ โอ้โหคนโคตรสวยเลย นี่ท่อ เอ็ม โฟร์ ด้วย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรามารีวิวรถของเพื่อนผมมา โอเค ต่อท่อกัน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนผมก็ใส่ท่อผมไปแล้ว นี่ ท่อผมใส่นี้เรียบร้อยแล้ว ใส่ เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวเจอกัน ตอนกลับบ้าน
เรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็ใส่ท่อเรียบร้อยแล้วฟังเสียงกัน เบาเบากว่าเดิมไหมเนี่ย ขอบใจมาก ที่ทำให้กูได้มีคอนเทนต์ถ่ายคลิป โอเคเดี๋ยวกลับละ เออเจอกันสามวันขอบคุณมาก
ลองขี่ออกไปกูจะรอฟังเสียงว่าไป
เจอกัน โคตรลั่นนะทุกคน ท่อ เอ็ม โฟร์ เพื่อนผมแม่งสุดจริงว่ะ ต้องขอบคุณมานะด้วยฮะที่แบบ เป็นผู้สนับสนุนให้เราทำคอนเทนต์คลิปนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรามารีวิวอ่า Demon จี อาร์ สอง เอ้ยไม่ใช่ จี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ้ย หนึ่งร้อยสิบ จี อาร์ นะทุกคน โหโคตรลั่นนะบอกเลย เสียงโคตรโหด โหโหดจริงเสียงโหดจริง บอกเลยว่าโหดมาก เสียงโคตรโหดอะ โหดจริงว่ะไอ้เหี้ย ขอโทษที่อ่าหยาบคายแล้วทุกคนแต่เฮ้ยแต่ไม่โหดจริงนะ เออไม่โหดจัดเลยเสียงอะ โอ้เสียงรถก็ยังโหดเลยจากเสียงโคตรดีแม่งกลายเป็นเสียงนักเลงอะ ไปทุกคน โอ้โห โอ้ยเสียงโหดจริงว่ะ โหโหดจัดเลยเสียง โหมีตดด้วยเฮีย โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้นี่มันอาวันจะจัดเลย ไอ้เหี้ยเนี่ย นึกว่าท่อแบบ ท่อแบบหายไปแล้ว ท่อหายนี่ต้องแบบเสียท่อให้เพื่อนเลยนะเว้ยบอกเลย เย้เวฟโคตรโหด ว่ะ ขนาดใส่อยู่ในหมวกกันน็อกนี่เสียงยังมาขนาดนี้